สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าชาว YouTube นะคะ และชาว Facebook ค่ะ วันนี้ร้านสมพงษ์การเกษตรนะคะ มีรถไถคูโบต้า เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ นะคะ ตัวนี้เครื่องยนต์ สี่ สูบค่ะ พร้อมอุปกรณ์ใบมีดดันดิน่านะคะ แล้วก็ผานเจ็ดตาช้างนะคะ สภาพสวยนะคะ ลูกค้าตัวนี้ใช้งาน เจ็ดร้อย กว่าชั่วโมงเท่านั้นค่ะ มาดูสภาพตัวเครื่องยนต์กันเลยนะคะ สภาพตัวเครื่องยนต์นะคะ เป็นสีเดิมจากโรงงานนะคะ ไม่มีรอยแกะรอยรื้อนะคะ ไม่มีรอยรั่วซึมนะคะสำหรับ เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ ตัวนี้นะคะ ชั่วโมงการใช้งานนะคะ ตัวนี้อยู่ที่ เจ็ดร้อยสามสิบ ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ เจ็ดร้อยสามสิบ ชั่วโมงค่ะ สภาพสวยสีสันเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ นี่ค่ะ ห้องเกียร์ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ สภาพสวยนะคะ พร้อมใช้งานทุกระบบนะคะ นี่ค่ะ หลังคงหลังคาไม่มีรอยแตกนะคะ สภาพสวยๆเลย มาดูด้านยางค่ะ ยางสภาพดีทั้งสี่เส้นนะคะ ยางหน้าค่ะ ดอกเต็มนะคะ เป็นยางโอตานิคู่ตัวนะคะ กระทะล้อเป็นสีเดิมจากโรงงานค่ะ ดูยางหลังนะคะ นี่ค่ะ ใหม่แกะกล่องนะคะ เป็นยางโอตานินะคะ ลูกค้ากระทะล้อสีเดิมจากโรงงานค่ะ รถสวยมากๆนะคะสำหรับท่านไหนที่หาอยู่นะคะ เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ นะคะ ตัวนี้มาดูด้านหลังของรถนะคะอ่าตามแขนยกนะคะ ไม่มีรอยออกรอยดามนะคะ รถสภาพดีนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ไม่มีรอยแกะรอยรื้อนะคะ ลูกค้าดูใกล้ๆกันได้เลยนะคะ พี ที โอ ไม่เคยเปิดใช้งานนะคะ ตัวนี้ นี่ค่ะ สวยเลยนะคะ ตัวนี้มาพร้อมผานนะคะ นี่ค่ะ ใบเต็มนะคะ สภาพสวยเลยนะคะ ผานสวยมากๆนะคะ ท่านใดสนใจคันนี้ป้ายทะเบียน หนึ่งตขสามหนึ่งแปดห้า กรุงเทพมหานครนะคะ สนใจคันนี้สามารถแจ้งป้ายทะเบียนมาได้เลยนะคะ สั่งจองคันนี้ได้รับรถคันนี้ชัวร์แน่นอนนะคะ สภาพสวยเลยนะคะ ยางใหม่ทั้งสี่เส้นค่ะ นี่ค่ะ ใครอยู่ไกลนะคะ ถ้าไม่สะดวกมาดูสินค้าตัวนี้สามารถตัดสินใจซื้อกลางอากาศได้เลยนะคะ โอนจองเพียง หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ จะส่งให้ฟรีถึงที่นะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจก็รีบจับจองกันได้เลยนะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทนะคะ หกแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นค่ะ จะส่งให้ฟรีนะคะ สนใจโทรได้เลย ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง สาม หก สี่ ห้า หนึ่ง ค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องกันเลยนะคะ พร้อมดูระบบไฮดรอลิกของ คูโบต้า เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ คันนี้กันเลยค่ะ มีค่าแนะนำให้ด้วย ห้าพัน บาทนะคะ ใครที่แนะนำญาติหรือว่าคนรู้จักให้มาซื้อรถจากทางร้านก็รับค่าแนะนำไปได้เลยนะคะ ห้าพัน บาทค่ะ ส่งให้ฟรีถึงที่นะคะ โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง สาม หก สี่ ห้า หนึ่ง ค่ะ